อุ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้ โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องพี่อาร์มตี๋คุงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องพี่ด้วยแล้วกันนะครับก็โอเคครับจากกระแสนะครับที่พี่ลงคลิปนั้นไปนะครับหัวมงกุฎทองนะครับผมเป็นของที่หายากแล้วก็เสียเงินหลายบาทนะครับหรือจำนวนเป็นแสนเพชรก็มีนะครับหรือเสียเงินสิบบาทก็มีนะฮะวันนี้นะครับก็ตามที่พี่บอกนะครับถ้าพี่ไม่ได้ ไอ ดี จากน้องชาตรีนะครับผมพี่ก็จะมาตามล่ามันนะครับก็น้องชาตรีอ่ะเขาขายนะครับแต่ขายในราคา หนึ่งหมื่น ซึ่งพี่ไม่มีตังค์นะครับผมน่าจะไม่มีโอกาสได้ซื้อนะครับวันนี้ก็เลยจะตามล่ามันมานะครับวันนี้พี่เติมเกม FreeFire ไปหนึ่งร้อยบาทก็จะไปสุ่มหัวมงกุฎนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมมันอยู่ในเซตนี้นะครับผมหมวกปีกจอมมาร วี เอส หมวกปีกนางฟ้าพี่แนะนำทุกคนเลยนะใครที่อยากมี ไอ ดี ตัวเองแรๆนะครับผมเขาไม่ได้จ่ายพี่นะเนี่ยจังหวะเนี้ยมันควรที่จะมาได้แหละเดี๋ยวก็เหมือนแรงนรกนั่นแหละนะครับหัวมันก็เหมือนแรงนรกเลยนะแต่มันย้อมแมวนะฮะแรงนรกมันสีเขียวอันนี้มันสีดำนะครับแต่มันมีอยู่หัวหนึ่งครับที่หลายๆคนครับอยากจะได้มันนะฮะนี่มงกุฎทองคำนะครับถ้าเกิดมีหัวนี้แล้วนะครับบอกเลยมันแสดงให้รู้ว่าไอดีเราก็ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวลองก่อนเลยแล้วกันนะแปดสิบเพชรมันจะแปดสิบเพชรแบบนี้ตลอดเลยปะวะทุกคนครับขอให้ดวงดีเหมือนคนอื่นเขาบ้างเปิดหนึ่งทีได้ไปดูกัน ขอให้มาเถอะขอให้มานะขอให้มานะ ขอให้มานะโอ้โหเม็ดแรกก็น้องๆครับก็เกลือแล้วนะครับทำไม ครั้งที่สอง อย่าเกลือเลยเพื่อนขอร้องอ่ะขอให้มันออกเลยได้ปะ โอ้โห เฮ้ยขอเป็นแบบ ส่วนน้อยในนั้นอะที่มันออกง่ายได้ไหมอะเพื่อนมงกุฎทองอะมันไม่ดีรู้เปล่า ฟิงฟิงฟิงเอาฟิงอะไรครับอันนี้อะไรครับ ใจเต้นตึบตึบหรือว่าหัวมงกุฎทอง ได้หัวบ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับผม มาครับฟิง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  มาเพื่อนฟิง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  แต่พี่รู้สึกว่าของพี่มันเกลือเกินไปแล้วอะนะครับมันมันยังก็สะสมเงินได้อยู่อีกหลายวันนะ ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่สองนะครับพี่คิดว่าสุ่มแบบนั้นเว้ยมันไม่ค่อยได้รู้สึกว่ามันได้มีโอกาสได้ยากมากเลยแล้ววันนี้พี่จะมาแบบวิธีแบบงบประหยัดนะครับแบบไม่ต้องเสียเงินเยอะมากมายนะครับวิดีโอนี้นะครับพี่ทำเพื่อตามล่าหัวมงกุฎทองให้มันเป็นของ ไอ ดี พี่เองนะครับผมเติมเท่าไหร่รับเท่านั้นน่ะ คตรเยอะ วันนี้พี่ก็เลยจะมารับเพชรฟรีๆนะครับ คือเดี๋ยวมาดูกันดีว่า ไอ ดี ก็ ไอ ดี ไก่นะครับ ยังไม่เคยแบบมาสุ่มเลยในการเสียเพชรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้พี่จะได้ ไปได้ง่ายหรือเปล่านะครับผม เจ็ดร้อยสิบเก้า บาท พี่ได้ทั้งหมดประมาณ สี่พัน กว่าเพชรนะครับผมถือว่าเยอะเลยไป เอาแล้วนะ พี่ยอมสมัคร ไอ ดี ใหม่เลยเพื่อจัดการ เพื่ออยากจะได้เพชรเยอะแล้วมาลองดูกันดีว่ามันจะได้ง่ายหรือเปล่านะครับผมอ่าเติมสำเร็จนะครับผมเพชรจะเข้าในไม่ช้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กใหม่มันมีอะไรให้รับเยอะนะครับอันนี้เก้าบาทอ่ะเอาทีครับรออะไรล่ะพี่จะจัดมันหมดนะนะครับผมรอบนี้เราสายฟรีอะนะมันก็ไม่ได้ฟรีอะตอนนี้เสียเงินแล้วนะ <laughs> เสียเงินแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับพี่จะทำเพื่อน้องๆนะครับผมเนี่ยเห็นปะเติมสะสม ไป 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 สี่พันกว่าแล้วตอนเนี้ยเหมือนเท่ากับเราเติมพันกว่าบาทเลยนะแต่ไม่ถึงนะครับพี่เห็นหลายๆคลิปนะครับผมหรือในคอมเมนต์เนี่ยคลิปวิดีโอนี้แหละคือมีน้องเม้นกันมาว่าผมสุ่มได้ครั้งเดียวได้บ้างครั้งนู้นครั้งนี้ได้บ้างนะครับพี่ก็อยากจะได้เหมือนกันนะน้องๆพี่ก็เลยลองเลยนะถ้าอยากให้พี่ทำคลิปแบบเนี้ยพี่ขอไลค์ห้าร้อยขึ้นนะแล้วมีฤดูกาลตามล่าอะไรพี่จะมาตามล่าให้พวกเองดูนะมันจะได้ง่ายไหมหรือมันจะยากไม่สนใจผู้เล่นใหม่เลยไปดูสิ ไม่ต้องแสดงอีก เอาจนวันนี้ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วล่ะ เม็ดแรกเกลือครับครั้งที่หนึ่งเกลือนะครับครั้งที่สอง โอ้โหครั้งที่สองเกลือเหมือนกันนะครับครั้งที่สามห้ามห้ามกดข้ามนะถ้ากดข้ามมันเหมือนจะแบบไม่ค่อย drop ให้ โอ้ยอะไรครับ โอ้โหได้แมวเหมียวนะครับครั้งที่สามได้แมวเหมียวยังยังไม่ใช่ที่ตามหา เขาเห็นเขาบอกว่าได้เป็นเสียเป็นหมื่นหมื่นเพชรอะยังไม่ได้อะบางคนเป็นแสนเพชรอะถึงจะได้อะ อุ้ยอุ้ยอะไรครับครั้งที่สี่ครับอะไรครับ ไก่กับไข่ไม่ต้องการเลยอันเนี้ยไป ครั้งนี้ ได้ไหมครับ ได้ไหมครับมันจะยากขนาดนั้นเลยเลยครับ อะไรครับ โอ้ย หัวเคโลคิงหัวกบนั่นเอง หัวไม่สวยเลยวะ มาครั้งที่หก ครั้งที่หกเลยนะ โอ้ย ตอนนี้เหลือ สี่พันสองร้อย นะครับยังอยู่ในขั้น สี่พัน อยู่มีแล้วมีแล้วเนี่ยมันมาตรงนี้หน่อยเนี่ยสามอันเนี้ย ถ้าไม่ได้หัวมงกุฎก็ขอสามอันเนี้ยยังโอเคนะ ห้ามกดข้ามถ้าการกดข้ามครั้งที่เจ็ดนะ โอ้ยครั้งที่แปด อุ้ยอะไรอะไรอะไร โอ้ แปดครั้ง <laughs> เฮ้ย เอาเรื่องปะเนี่ย แปดครั้งเอง ป้า อุ้ยครั้งนี้ได้ผลว่าทุกคนถือว่าคุ้มค่ามากในการสมัคร ไอ ดี ใหม่ได้หัวราชานะครับหัวที่หลายๆคนไม่ได้กันง่ายๆเห็นว่าอยู่ พี่สุ่มไปทั้งหมดแปดครั้งอ่ะโคตรดีอ่ะผมได้หัวราชาอุ้ยได้หัวเหรอ อุ้ยได้แถมได้แถม โอ้โห โอ้โห ดวงดีขนาดนี้เลยนะเนี่ยเสียไปประมาณหกร้อยเพชรแอคหน่อยแอคหน่อยพี่เสียไปประมาณหกร้อยเพชรนะครับน้องๆถือว่าคลิปวิดีโอนี้คุ้มค่ายังเหลือเพชรเอามาใช้อีก สี่พัน อ่ะขอขอขอสักครั้งเดียวนะจะเป็นยังไงอ่ะ ขอครั้งเดียว มีตกแค่ร่มชูชีพเปล่าเนี่ย ดูดิมันเอาไปแลกอะไรได้นะอ๋อมันสามารถเอาไปแลกไอ้พวกนี้ได้นะครับพี่ได้มาสี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับ รู้งี้ไม่สุ่มดีกว่านะฮะ <laughs> เห็นว่าผู้เล่นใหม่เหมือนจะให้ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ให้ง่ายนี่หว่า ดูสิ เท่ด้วยว่ะ อ่ะเอาสักหน่อยเผื่อครั้งแรกได้ ครั้งหนึ่งครั้งครั้ง ครั้ง เปิดเลย ซองควงดีแท็กยังไม่ได้ สุดท้าย โอ้โหจบ โหแต่พี่ได้หัวมงกุฎมาก็ถือว่าคุ้มค่าเลยนะครับนี่ หล่อเท่ไปแล้วนะ เป็นไงแล้วนะไอ้หนู หล่อเท่จัดเลยพี่อยากได้เนี่ยอันนี้อีกอันหนึ่งอ่ะ อ่ะลองอีกทีนึงดิเผื่อได้ไหมอีกหนึ่งพันเพชรไหมไป ไป ไม่ได้ ไป ไป โอ้ยหัวปัญญาอ่อน ไป โอ้ เฮ้ยมันทำไมได้ยากจังวะ ได้ยากกูว่าไม่เอาแล้ว เฮ้ย โอ้โหได้แล้ว ได้แล้วเอาหมดอ่ะเอาหมดก็หมดอ่ะเอาหมดอ่ะบอกเลยนี่ได้อีกแล้ว ใช่ปะวะสีอะไรวะอู้สีขาวมันดูทรงแล้วกูว่าสีขาวแม่งจะหายากกว่าเลยดิเนี่ยบอกเลยว่าตัวเนี้ยที่พี่มีอยู่อะโคตรเท่หัวราชาที่เขาบอกได้ยักษ์ได้หนาพี่เสียประมาณหกร้อยเพชรพี่ได้แล้วแต่กูเสียไปเจ็ดร้อยบาทเติมไปทั้งหมดเจ็ดร้อยบาทคิดว่ามันไม่ได้ไง แต่ใช้สูตรนี้โอเคนะถ้าใครอยากได้จริงก็สมัคร ไอ ดี ใหม่แล้วก็เติมแบบพี่มันก็จะมีโอกาสได้ได้สูงนะครับถ้ามันจะงกกับคนผู้เล่นใหม่ก็เกินไปนะโอเคสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยอุตส่าห์เสียเงินไปเจ็ดร้อยบาทเนี่ยโอ้กินอดกินข้าวเจ็ดวันเลยนะวันละหนึ่งร้อยอ่ะพวกเองต้องสนับสนุนพี่แล้วนะโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ